ประเทศไทยครับโดยเฉพาะรายการของเราครับรายการศึกเพชรนิล แห่งนี้นะครับ ศึกเพชรนิล Lady Fighter มวยไทยซุปเปอร์ไฟท์นะครับ
ครับ โอ้โหคู่ที่แล้วเนี่ย
โอ้โห
เรียกว่าแข้งสุดท้ายจริงๆเลยนะครับผมว่า
ใช่ครับ
แบบเตะแบบเต็มแข้งเลยครับดอกนั้นนี่อาจจะเป็นแข้งที่นำไปสู่ชัยชนะก็ได้นะครับ
เชื่อว่าผู้แพ้ยังคาใจนะครับฟ้าเชียงรายวันนี้ก็คงจะมีไฟหลังตาอีก แน่นอนนะครับ ก็ เชื่อได้เลยว่าไม่นานนะครับคงจะได้เจอกันอีกนะฮะรอติดตามได้เลยครับฟ้าเชียงรายกับพญาหงส์ไฟต่อไปวันไหนเมื่อไหร่นะครับไม่แน่อาจจะล้างตากันที่นี่นะครับที่เดิมก็เป็นได้ เอาละครับ
มาดูคู่นี้กันนะครับ เพชรลูกอ้อนโรงเรียนกีฬาโคราชกับเพชรน้ำหนึ่งนะครับ ป๋าโดอัสมาครับ
แหมดูจากทรงมวยแล้วนี่ยอดฝีมือทั้งคู่เลยครับ กาดมวย ชิงจังหวะกันครับ จังหวะใครจะดีกว่าครับ เพชรลูกอ่อน ลงไปถึงเพชรน้ำหนึ่งครับ ขึ้น คำนำหน้าว่าเพชรทั้งคู่ครับ เป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่มาจากโรงเรียนกีฬาโคราชครับ ค่ายมวยโรงเรียนกีฬาโคราชนี่มีนักมวยหญิงเก่งๆเยอะครับรวมไปถึงนักมวยชายด้วยครับ มีพวกเด่นพนมโรงเรียนกีฬาโคราชครับพิชิตชัยโรงเรียนกีฬาโคราช นะครับ แล้วก็อีกหลายต่อหลายคนครับที่ ตอนนี้ไปโชว์ฝีมือในเวทีมวยเมืองกรุงครับ ถือว่าติดตาแฟนมวยหลายคนครับ พวกราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชอีกคนหนึ่งครับก็ มีโอกาสไป ชกในรายการไทยไฟท์ด้วยนะครับ หมดยกที่หนึ่งครับ ตามกันต่อครับมวยคู่ที่3วันนี้นะครับ เพชรลูกอ้อนโรงเรียนกีฬาโคราชกับเพชรน้ำหนึ่ง ปาโดอัสมานะครับ48กิโลกรัมครับน้ำหนักที่ชกกัน เป็นเกมชิงจังหวะเลยครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นมวยฝีมือทั้งคู่ฮะ ทรงมวยคล้ายกันมากครับรูปร่างช่วงชก อาวุธมวยครับ ก็ คล้ายๆกับคู่ที่ผ่านมาครับ คู่ของฟ้าเชียงรายกับพญาหงส์ก็เป็นเกมชิงจังหวะแบบนี้เลยครับ คือ เก่งทั้งคู่ครับ เก่งเจอเก่งพอมาเจอกันเนี่ยแหม บางครั้งบางทีเนี่ยต้องคิดให้นานหน่อยครับ ไม่กล้าหลุดไม่กล้าหลวมแล้วครับ พลาดมานี่ถึงแพ้ได้เลยครับทรงนี้ แข้งซ้ายครับ ชิงเตะก่อนเลยครับซ้ายยาวๆของ ทางด้าน เพชรน้ำหนึ่งนะครับ เพชรน้ำหนึ่งปาโดอัศมาครับ โยกเข้าไปครับโยกเข้าไปเพชรลูกอ้อน หาจังหวะครับหาเหลี่ยม ต้องคิดให้นานหน่อยครับ เพชรลูกอ้อนวันนี้ถือว่าชกในถิ่นครับ ที่จังหวัดโคราชครับขนกองเชียร์มาเยอะเลยครับ ก็ประสบความสำเร็จไปแล้วหนึ่งคู่ครับ เจ้าพญาหงส์ วันนี้มาดูครับว่าจะ2วินเลยหรือเปล่าครับ แม่เพชรลูกอ่อนพยายามจะต่อยแต่ต่อยไม่ถึงครับยืนห่างไปหน่อยครับ เพชรน้ำหนึ่งนี่มาไกลครับนู่นฮะจาก นนทบุรีครับ แข้งขวาครับจังหวะนี้ ต่อยหมัดครับ ยังครับยังไม่ได้จังหวะยังไม่เข้าจุดโฟกัสเท่าไหร่ครับ เอาละครับหมดยกที่2ครับ ตามกันต่อครับยกที่3แล้วครับครึ่งทางครับ ยกนี้เพชรลูกอ่อนเปิดเกมชนแล้วครับ ไม่คุมเชิงไม่เล่นฝีมือแล้วครับ ยกนี้ทีมงานสั่งลุยครับ อาศัยความแข็งแรงบทเบียดเข้าไปวันนี้กองเชียร์มาเยอะครับต้องโชว์ผลงานให้ ถูกอกถูกใจแฟนมวยนะครับ โอ้ยเพชรน้ำหนึ่งมีศอกครับโอ้โหมีธรรมดาครับอาวุธเยอะเหลือเกินครับ ไม่ใช่ง่ายๆของเพชรลูกอ้อนซะแล้วครับ ยังไงต่อครับ โยกเข้าไปครับเพชรลูกอ้อน โยกเข้าไปพยายามจะต่อยหมัด มีแข้งมีเข่าครับจับในครับ นี่ครับเพชรน้ำหนึ่งจับวงในนี่ก็กดคอลงมาครับพยายามจะ หาจังหวะฟันศอก แต่เพชรลูกอ่อนก็มีโต้ตลอดเหมือนกัน โยกเข้าไปครับ แข้งขวาครับอัดไป ขวางหน้าครับขวางแล้วเสียบครับ ขวางครับขวางได้แต่ว่ายังไม่มีจังหวะที่จะตีได้เลยครับ ตีได้ทีหนึ่งครับ ตีอีกไหมยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ โยกเข้าไปครับโยกเข้าไป แข้งขวาครับแข้งนี้โอ้โหเต็มเต็มแข้งแล้ว ยังไงต่อดีครับยังไงต่อดีครับ ต่อยหมัดขวาครับแล้วจับใน นี่ครับโอ้โหต่อย แกเสียบเขาคาเลยครับ ชกฉลาดเหลือเกินครับ เพชรน้ำหนึ่งป๋าโต๋กัสมา ถือว่าเป็นทีมเยือนครับมาไกลจากนนทบุรีนู่นเลยครับ แข้งขวาของเพชรลูกอ้อน นี่ฮะสังเกตเสียงเชียร์ครับโอ้เตะทีนี่เสียงเชียร์ก็หึ่มครับแข้งซ้ายของเพชรน้ำหนึ่งซ้ายอีกทีหนึ่งครับ หมัดของเพชรลูกอ้อนแต่ว่าลูกต่อเนื่อง ยังไม่มาครับหมดสักยกซะก่อนครับ ตามกันต่อครับยกที่4ครับ โอ้โหวิ่งเข้าใส่เลยครับเพชรลูกอ้อน ไม่รอช้าแล้วครับเปิดเกมชนครับ ดูฮะอยู่ห่างนี่โดนแข้งครับเพราะว่าเพชรน้ำหนึ่งอาวุธแกหลากหลายกว่าแล้วก็โอ้โหป้องกันตัวดีมากครับเสียบเข่าแล้วตั้งกำแพงเอาไว้แล้ว ไม่ยอมให้ เพชรลูกอ้อนตีได้ถนัดครับ เอ้าแม่จังหวะนี้ แม่เสียหลักล้มลงไปครับ ล้มอยู่ที่มุมตัวเองครับ
ไอ้แดงอ่ะ ฉายามันรถถังเมืองนนท์
ถังเมือง
รถถังเมืองนนท์ข้าวนะ โอ้โหเดินครับแบบ มาแล้วครับขวางหน้าขวางดูครับลูกขวางครับแน่ ไม่ได้แตกต่างไปจากมวยชายนะครับลูกขวางลูกล่อลูกชนลูกกันครับ ขยับเดินต่อ จะมาหรือเปล่าครับเพชรลูกอ้อนยิงหมัดขวา ยิงหมัดซ้ายแทงเข่าขวาคืน เอาละขวางหน้า เข้มข้นทีเดียวนะครับ แข้งซ้ายแข้งเข่าซ้าย หมัดขวามาตีได้ไหม ตีได้ไหมตีได้ไหมตีเข่าขวาครับ ดูครับ บิด แหมมีการบิดเข้าหาเหลี่ยมซ้ายด้วยครับ เพชรน้ำหนึ่ง หมดยกครับหมดยกหมดยก ยกที่5ยกสุดท้ายของมวยคู่ที่3ครับเพชรลูกอ้อนโรงเรียนกีฬาโคราช กับเพชรน้ำหนึ่งป๋าโดอัสมาครับ จบจากคู่นี้แล้วต้องไม่พลาดนะครับสำหรับการชิงแชมป์ประเทศไทยในรุ่นเฟเธอร์เวทพิกัด126 ปอนด์ครับ ขวัญข้าวพอเมืองเพชร เจ้าของฉายาวรถถังเมืองนนท์
ครับ
เจอชนกับเพชรนารีวมณีวันครับจากหนองบัวลำพู
ติดตามครับคู่ต่อไปนะฮะคู่ที่4ส่วนบนเวทียกสุดท้ายครับ โอ้ยกนี้เพชรลูกอ่อนออกมาคุมแล้วครับมั่นใจผลงานของตัวเองครับ แข้งขวาสาดไป ยังไงดีครับเพชรน้ำหนึ่ง กระชากเอาโอ้โหเพชรลูกอ่อนล้มลงไปครับเอาแล้วครับ มาล้มจังหวะแบบนี้นี่เสียหายครับแต่ว่าที่ตุนมายก3ยก4พอหรือเปล่าครับน่าสนใจ
เอาละครับ ต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจครับด้านล่างนะบอกให้เดินต่อครับ เพชรน้ำหนึ่ง จะมีอีกสักแข้งสองแข้งหรือเปล่า กลัวหลุดกลัวหลวมกลัวพลาดเหมือนกันขยับมาขวาวัดระยะไว้ซ้าย
เอาละครับได้มาแข้งหนึ่งครับมีอีกไหมมีอีกหรือเปล่าก็เอาซ้ายหลุดครับ
ไม่ถึง โดนเลยครับแม่ เร่งครับขวาไม่โดนอีก ซ้ายครับ ข้างล่างบอกเร็ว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  ไม่ถึงแก โดนหมัดขวากับแข้งขวาอีกทีหนึ่ง
นี่ครับ
สืบเท้าไม่ลึกพอครับ
เพชรลูกอ่อนมีโต้ตลอดนะครับช่วงท้ายเลยครับเอาละครับต่างฝ่ายต่างเต้นต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ ก็ต้องมาลุ้นคะแนนกรรมการอีกหนึ่งคู่ครับแม่วันนี้เนี่ยกรรมการทำงานหนักครับเพราะว่ามวยชกกันสนุก ต้องมาลุ้นครับคะแนนจะออกฝั่งไหนครับ กรรมการ3ท่านให้คะแนนด้านล่างนะครับณพัชมนศิริมาศครับ อัญชลีกองลักษ์แล้วก็ยุวดีบุญยอดนะครับหมดยกสุดท้ายครับ มาลุ้นคะแนนไปพร้อมๆกันนะครับว่าใครจะได้รับการชูมือสำหรับมวยคู่นี้ครับ จบจากคู่นี้นะครับคู่ต่อไปชิงแชมป์126 ปอนด์ประเทศไทยนะครับ ขวัญข้าวพอเมืองเพชรเจอกับทางด้านเพชรนาลีวมณีวัน นะครับกรรมการชูไปที่มุมแดงครับ เรียบร้อยครับเพชรลูกอ่อนโรงเรียนกีฬาโคราชครับคว้าชัยได้อีกหนึ่งคนนะครับ ประกันคู่เดียวครับ